สวัสดีครับสวัสดีวันนี้นะครับพี่น้องชาวบ้านร้องนะครับ ผาคำ Channel ได้มีโอกาสมาถ่ายทำนะครับ นำเสนอ สำหรับวันนี้นะครับเป็นงานบวชนะครับผม พ่อครัวแม่ครัวนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ พี่น้องบ้านร้องน่ารักมากนะครับแต่ละท่านแต่ละคนโอ้โหช่วยกันขมักเขม้นครับ แบ่งกันเป็นโซนๆไปเลยนะครับแผนกแต่ละแผนก เวลาสนุกก็สนุกร่วมกันนะครับ เวลา ทำก็ทำร่วมกันนะครับช่วยกันทำช่วยกันกินนะฮะ สุดยอดเลยครับความสามัคคี ภาพที่ผาคำ Channel ได้เห็นแล้ว ภูมิใจแทนชาวบ้าน ร้องนะครับ ร้องพระเจ้าทุกคนนะครับ นี่ก็ เรียกว่า จิ้นซุ่มครับจิ้นส้มหรือ แหนมนั่นเองนะครับ และกลุ่มนี้เขาก็ปอกมะม่วงกันนะครับปอกมะม่วง เพื่อจะแพ็คเป็นแพ็คๆไว้ต้อนรับ พี่น้อง แขกผู้มาเยือนนะครับนี่ครับไฮไลท์พิเศษปิ้งหมูครับหมูปิ้งหมูย่างนะครับผม เตาปิ้งนะครับ และนี่ครับขาดไม่ได้ครับผักกุ่มนะครับ ผักกุ่มนั้นเป็นผักมงคลชนิดหนึ่งที่พี่น้องชาวไทยใหญ่ไทยเขินไทยลื้อนะครับชาติพันธุ์ของเรานะครับต้องมีนะครับทุกบ้านนะครับนะครับแม่บ้านเขากำลังยำอยู่นะครับผม เป็นผักดองชนิดหนึ่งครับ มาดูกันนะครับการปอกมะม่วงแต่ละท่านนะครับฝีมือครับไม่ธรรมดานะครับ ระดับมืออาชีพเลยนะครับ นี่พ่อครัวหัวป่านะครับ เรื่องลาบนั้นไม่ต้องถามถึงครับสุดยอดครับ รสเด็ดเผ็ดมันนะครับ นี่ส่วนนี้ก็แม่บ้านครับ แหนมครับแหนม แบ่งแหนมเพื่อจะ ห่อกระดาษฟอยล์นะครับห่อกระดาษฟอยล์แล้วนำไป เพื่อจะ ปิ้งหรืออบนะครับ และนี่ก็คือเห็ดหูหนูนะครับผม อ่านี่คือ เส้นนะครับเส้นหมี่นะครับเพื่อจะยำนะครับ กลุ่มนี้คือแผนกยำนะครับ ท่านใดนะครับ คุยไม่รู้เรื่องนะครับมาใกล้ กลุ่มนี้นะครับโดนยำนะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับหยอกหยอกครับหยอกหยอก <laughs> แผนกลาบนะครับแผนกลาบนะครับ และนี่คือแผนกแกงครับ ยำทำแกงนะครับและนี่คือแผนกยำนะครับ
ไม่อ่อนไง ไม่น่าสามก็อ่ะ
นี่คือแผนกนึ่งนึ่งข้าวนะครับ นี่แผนกล้างผักนะครับ ล้างเห็ดครับล้างเห็ด
ผัดผักขี้ริ้วห่อทอง ป้อพุงอินค่ะ
แผนกลาบครับ ใกล้จะเสร็จพิธีแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ ดูนะครับ แต่ละท่าน ฝีมือนั้นไม่เบาทีเดียวนะครับ
จับไปจับไป เอาเอาเนื้อใส่อินหน่อย
เรียกได้ว่า ท่านใดได้ชิมแล้วแซ่บอีหลีนะครับ
เออ เอาเนื้อใส่อิน ซับเป็นพิธี <laughs> อันนี้มาในงานเต้นะเนี่ย <laughs> เออ พี่น้องมาช่วยงาน
แผนกนี้เป็นได้ หลายอย่างทีเดียวครับ เป็นช่างฟ้อนก็ได้นะครับ ยามสนุกก็สนุกนะครับ เป็นช่างดนตรีก็ได้นะครับ ตีกลอง ตีฆ้อง ตีมองนะครับ ตีฉาบนะครับ ความสนุกสนานก็ บังเกิดขึ้นแล้วนะครับ หลังจากว่างจาก ห้องครัวก็จะมาด้านหน้าแล้วครับ นี่เลย ฝีมือไม่เบานะครับ การตีกลองของแต่ละท่านนะครับ ความสนุกสนานได้บังเกิดขึ้นแล้วนะครับ นี่พี่น้องบ้านร้องนะครับ ต้อนรับพี่น้องเชียงราย <laughs> เมื่อความสนุกบังเกิดขึ้นแล้ว ผาคำ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ติดตามชม อี พี ถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ